สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับวงกลม ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่กล่าวว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้น จะยาวเท่ากัน ซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนะคะเราจะกำหนดให้ เอ บี ซี และ ดี อี เอฟ เป็นวงกลมสองวงที่มีขนาดเท่ากัน โดยที่มุม บี จี ซี มีขนาดเท่ากับมุม อี เอช เอฟ หรือมุม บี เอ ซี มีขนาดเท่ากับมุม อี ดี เอฟ และสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือ ส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี จะมีความยาวเท่ากับส่วนโค้งของวงกลม อี แอล เอฟ หรือไม่ การพิสูจน์นะคะ เราก็จะเริ่มจากการยกวงกลม เอ บี ซี ซ้อนบนวงกลม ดี อี เอฟ ให้จุด G ทับกับจุด H และ จี บี ทาบตาม เอช อี ก็จะได้ ยกวงกลม เอ บี ซี ซ้อนบนวงกลม ดี อี เอฟ ให้จุด G ทับบนจุด H และ จี บี ทาบตาม เอช อี ซึ่งจากการยกวงกลมนะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม บี จี ซี จะมีขนาดเท่ากับมุม อี เอช เอฟ ก็จะได้ มุม บี จี ซี มีขนาดเท่ากับมุม อี เอช เอฟ และเมื่อมุม บี จี ซี มีขนาดเท่ากับมุม อี เอช เอฟ จี ซี ก็จะทาบตาม เอช เอฟ ดังนั้น จี ซี จะทาบตาม เอช เอฟ ซึ่งเมื่อ จี บี ทาบตาม เอช อี และ จี ซี ทาบตาม เอช เอฟ ดังนั้นวงกลมทั้งสองก็จะมีรัศมีเท่ากัน นั่นคือ วงกลม มีรัศมีเท่ากัน และจากรูปนะคะเราจะเห็นได้อีกว่าจุด B จะทับกับจุด E และจุด C จะทับกับจุด F ก็จะได้จุด B จะทับจุด E และจุด C จะทับจุด F ซึ่งเมื่อจุด B ทับจุด E และจุด C ทับจุด F เส้นรอบวงของวงกลมก็จะทับกัน ดังนั้น เส้นรอบวง ของวงกลมจะทับกัน ซึ่งเมื่อเส้นรอบวงของวงกลมทับกัน ส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี ก็จะทับกับส่วนโค้งของวงกลม อี แอล เอฟ จะได้ ส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี ทับส่วนโค้ง ของวงกลม อี แอล เอฟ เมื่อส่วนโค้งของวงกลมทั้งสองทับกันสนิท ดังนั้น ส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี ก็จะมีความยาวเท่ากับส่วนโค้งของวงกลม อี แอล เอฟ นั่นคือ ส่วนโค้ง ของวงกลม บี เค ซี ก็จะเท่ากับ ส่วนโค้ง ของวงกลม อี แอล เอฟ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีบทที่ต้องการพิสูจน์ เนื่องจากมุม บี จี ซี และมุม อี เอช เอฟ มีขนาดเท่ากัน ซึ่งมุม บี จี ซี และมุม อี เอช เอฟ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ส่งผลให้ส่วนโค้งของวงกลม บี เค ซี เท่ากับส่วนโค้งของวงกลม อี แอล เอฟ และจากทฤษฎีบทนี้จะมีบทกลับที่กล่าวว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากันค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับมุมที่จุดศูนย์กลาง และส่วนโค้งที่รองรับมุม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ